ภาพหาดูยากคนดังยุค เก้าสิบ รวมตัวพร้อมพาครอบครัวมาเจอกัน แต่ละคนไม่เปลี่ยน ถือว่าเป็นนักแสดงดารารุ่นใหญ่ที่หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับมอดปฏิภาณปฐวีการ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านที่ยกให้เป็นดาราในดวงใจเลยก็ว่าได้และต้องบอกเลยว่าแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความหล่อนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง โดยทางด้านมอดปฏิภาณมีผลงานสร้างชื่อมาจากละครซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมแท่งศักดิ์สิทธิ์และกบ ทรงสิทธิ์ซึ่งซิทคอมดังกล่าวได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและกลายเป็นที่จดจำเลยก็ว่าได้อีกทั้งสามคนยัง โง่โดกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในปัจจุบันอีกด้วยล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นภาพหาดูยากมากเมื่อบรรดาคนดังแห่งยุค เก้าสิบ รวมตัวอย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์มอด ปฏิภาณกัปตันภูทะเนศพิมพิมพิมาดาอ้อมพิยดาและไม่เพียงเท่านั้นเพราะยังได้พาภรรยาและลูกๆมารวมตัวกันอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หายากมากๆ